ก็สังเกตว่าเอ๊ะ ทุกทีฉี่บ่อย ชั่วโมงชั่วโมงละครั้งถึงสองชั่วโมงครั้ง แล้วก็ฉี่ไม่ค่อยออก ไม่ค่อยพุ่ง ก็คิดว่าคงจะได้ผ่าแหละ เวลาฉี่ก็ฉี่ถี่เรื่อยเรื่อย แล้วอั้นไม่ค่อยอยู่ แล้วเวลากลางคืนนอนเนี่ยหลับสนิทเนี่ย จะฉี่จะแบบเหมือน กระปิดกระปอยออกมาเองโดยไม่รู้ตัว แล้วหลานแนะนำว่าอาหารเสริม P-Flow เนี่ย ให้ลองกินดู กินแล้วก็ประมาณสักสามวันถึงสี่วันเนี่ย เอ๊ะมันก็ค่อยๆค่อยๆเยืดน้อยลงหน่อยละ จาก ชั่วโมงละครั้งแต่นี้เหลือ สองสามชั่วโมงครั้ง ก็ดีขึ้นเยอะเลยอาหารเสริม P-Flow นี่ ตอนนี้พุ่งเยอะโอไหลออกเยอะครับ ไหลออกเยอะเลยอ่ะก็ไม่เคยคิดว่ามันจะดีขึ้นถ้าไม่เจออาหารเสริมตัวนี้ ก็คิดว่าคงจะได้ผ่าแหละ พอได้กินอย่างนี้ก็ หมดกังวลละเรื่องผ่า คิดว่าจะกินต่อไปเรื่อยๆเลยครับของเขาดีครับ P-Flow